ไม่ใช่ เอ้า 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 <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เสียงดังเลย เอ้า หาย
เอามันคือดับ สองทุ่มแล้วบ่ สองทุ่มแล้วบ่
ทุ่มครึ่ง
อันนี้เอาก็แม่
<coughs> ไงคะ มายัง โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะ จะมาเร็วเริ่มต้น เริ่มต้นที่จะเข้าระบบตั้งแต่หกโมงครึ่ง บิ๊ก แต่มันติดปัญหาที่ตรงระบบเทคนิค <laughs> สัญญาณไม่เสถียร แล้วก็เข้าล็อกอิน เอ่อ ตัว YouTube ไม่ได้ แล้วก็แจ้งเรามาว่า คุณไม่มีช่องทาง YouTube ที่จะ stream เอาสิ แล้วก็ทำร่วมจนจะ สามสิบ นาทีแหละ จะทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอด <laughs> เป็นการต้อนรับปีใหม่ที่แบบ โอ้ my god <laughs> โคตรมีความสุขเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็มา แต่ก็มาแล้วนะ โอ้ย ทั้งศูนย์มังหันเนี่ย เข้าใจไหมศูนย์ภาษาคนใต้ภาษาอีสานศูนย์ศูนย์ <laughs> โมโหก็โมโหหงุดหงิดก็หงุดหงิด อะไรวะ โอ้สุดท้ายได้เน็ตอะไรได้เน็ตซิม สวัสดีครับ คุณตา สวัสดีครับคุณตา <laughs> ค่อยก็นึกว่าค่อยก็สิบ่ได้มาแล้ว ถ้าทำช่อง YouTube ไม่ได้วันนี้นะ ตั้งใจย้ายไปบ้านดำเลย โอ้โห สุดยอด ไอ้เครือข่ายแจ้งว่าเครือข่ายอ่อนน่ะ ก็ถ่ายรูปไปให้น้องเขาดูที่ที่เราหา อินเทอร์เน็ตกันอยู่ เน็ตบ้านกันอยู่ น้องเขาก็บอกว่าเช็คทุกอย่างปกติ
เอ๊ะ
โอ้ยข่อยละนาย
เออ ไม่
<laughs>
อืม
ตอนนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว เอาเป็นว่าเมาแค่สามนาทีพอ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเกม วันนี้ก็ อ่ะ ถือว่า มันมีเหตุการณ์แบบต้อนรับปีใหม่ เออกสิเรียนให้สามสิบนาทีไป ผู้ใดสิอยู่นำมื้อนี้ <laughs> เราจะอยู่ด้วยกันสามทุ่มครึ่งเลยนะคะ โอ้ยดีที่มาได้แล้วมาเชื่อมต่อเห็นไหมตัวละครฉันจะจะต้องหันหลังอ่ะหงุดหงิดเมื่อไหร่จะได้เจนบอก
ไม่เยอะ
โอ้ฉันต้องยืนมาเล่นสักแป๊บครับ เดี๋ยวเอาดันปิดกล้องตัวเองซะอีกใครเนี่ย ข้อความใครอะ
อะไร
ลุงก็ได้
<laughs> ดูข้อความพี่ต่อไม่ได้เลยเจ้เล่นครับมาแล้ว <laughs> มาแล้วจนต้องยืนคุยเนี่ย ยืนทำงานเนี่ย เอ้ยฉันคิดว่าแบบฉันจะแบบหงุดหงิดขนาดไหน เข้าไม่ได้ <laughs> อ่ะ ปีใหม่เป็นไงกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันในเกมเนาะทักทายกันในช่วงขณะที่เล่นเกมก็ได้ ตอนนี้ดิฉันจะ calm down แล้วก็ sit down นั่งลงแล้วนะคะโอ้ย เฮ็ดใจยังก่อยเจ้าของเย็นลงก่อนจักหน่อยกันเด้อ อีกสองนาที <laughs> ดื่มน้ำแป๊บ งงงงงงกับระบบ ไอ้ฉันก็จะ stream กับบ้านแดงมาตลอด จะมาบอกว่าฉันไม่มีช่องอะไรยังไง เข้าเข้าออกออกเข้าออกออกอยู่ตรงนั้นแหละ กับไอ้แอป YouTube อะเชื่อมต่อกับไอ้ เอ่อโปรแกรมไอ้ซอฟต์แวร์ตรงเนี้ย ซอฟต์แวร์สตรีมมิ่งอะ แล้วก็ลงทุน restart เครื่องมือถือนะคะ อ่า แล้วก็ลงทุน ถอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ stream ออกอีกบาทนี่ทำทุกอย่างหลายวิธีแล้วก็พยายามตั้งสติที่ว่าไม่ให้ตัวเองหล่น ไม่ให้ อารมณ์ของตัวเองแบบอารมณ์ตก ในด้านลบอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยต้อนรับปีใหม่ <laughs> ของขวัญสุดประทับใจ <laughs> โอเคค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยในเกมกันก็แล้วกันเนาะ <laughs> เล่นแบบเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมนะคะ เรามาเหมือนเดิมค่ะ ลุยกันไปเลย สตาร์ตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะ ก็จะทำไปนะคะ ถ้าวันไหนเหนื่อยก็คงต้องบอกเพื่อนๆว่าต้องพักแหละ พักร่างนะ ใช้เขาหนักไม่ได้นะคะ เรามีร่างเดียว อะไรแท้ก็มีอยู่ชิ้นเดียวเนี่ย เออ ไม่อยากได้อะไรปลอม <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะปิดกล้องตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเข้าเกม Battle Royale บี อาร์ นะคะ แล้วก็จะปิดกล้องณตรงนี้เลย <coughs> ห้ามแฮมแฮม <laughs> เล่นอยู่ พี่ต่อมันเป็นเหลือเจมันเล่นอยู่ ค่าเขาเขาอินเทอร์เน็ตบ่ได้ เข้าห้องก็บ่ได้บัดนี้ จ้าเป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง โอเค โอเค มีคนเรียกแล้ว
ไม่อยู่นี่หว่า
เอ้า
เห็นพี่เข้าเกมกัน
ก็บอกว่ามันเข้าระบบ stream
พี่ทวด
รู้
ไม่ได้
ทำอะไรกันอยู่
พี่ ปุ๊กก็คุ้มทำอย่างแก้ปัญหาตั้งร้อยแปดพันเก้า เน็ตก็เข้าไม่ได้
อืม
ก็สัญญาณอ่อน เชื่อมต่อ YouTube ไม่ได้อีก มันบอกว่าไม่มีช่อง
อ่า
stream พะนะ โอ้ย stream มาตั้งหลายปีบอกไม่มีช่อง stream โอ้ <laughs> เกือบไหมล่ะเกือบไหมล่ะ
ก็ยังอยู่เพราะเห็นแจ้งเตือนอย่างไง
เกือบย้ายไปบ้านดำแล้วเนี่ย
อืม
ก็ย้ายไม่ได้ติดอะไร
เออ แต่มันได้แล้ว
ผมคนเล่นผมไม่ใช่คนดู
<laughs> สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วก็ได้แล้วนี่ไง โอ้โห สุดยอดเลยของขวัญปีใหม่ เป็นไงมั่งคะ
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรง รับทรัพย์กันทั่วหน้าบอ เอาหัวมาให้น้องเนี่ย หัวมาให้น้องเลยเนี่ย
พี่ต่อเอาไว้เจ๊
หัวหรือผัว
เอาหัว โอ้
อ๋อโอเค
อะไรปีใหม่หูไม่ดีเหรอ
ได้ยินว่าผัว
หูไม่ดีแล้วเหรอ
มีดิ่งคนนึง
ไหนเจ้าดิ่ง
ไม่ยับมันไม่รับ
เอิ่นเอิ่นเอิ่นกับบ่มาติ
เจ๊ลองเชิญดูมันอาจจะรับก็ได้
ไม่ใช่ยืนดูดบุหรี่อยู่เลยทำนั่นน่ะ
ไม่แน่เออดูดีไม่แน่
เอาบอกเอาหัวห้องมาเว้ย
อ๋อเออลืม
โอ
เจ๊ต้องให้ผ้มเป็นอะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
เอาจริงต้องให้ผมเป็นก่อน
เอาเหรอ อยากเป็นหัวเหรอ
อ๋อโอเค
รีเจนกันทางนั้นมีผมคนเดียวแกนอยู่
เอาเหรอ เออ เดี๋ยวก็ได้
ไปกับบิ๊กเมื่อวานเจอแต่ตัวเดือดๆทั้งนั้น
เอาเหรอ
ถามถามถามดูถามพี่ต่อดูไปกับพี่ต่อเมื่อวานเจอแต่
โอ
ยังโหด
ตัวเดือ้ดทั้งเพจริงทั้งเกมเลย
ย
บอทไม่ไม่มีเลยพี่ต่อใช่ไหม
ทุกเกม
อ้าวพ่อใหญ่จะเป็นจังไหนพ่อใหญ่
บอทไม่มีเลยคนล้วนๆใช่
ตัวเดียวไม่อยู่ทั้งแผนที่
โอ้โอเค หาข้างหน้า พ่อใหญ่เป็นจังไหนพ่อใหญ่
เมียให้โทรศัพท์แล้วเหรอ
อืม
<laughs> เมียไหนอันนั้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ประเทศลาวตัวนี้เราทักแกทักน่ะ
ไม่ไม่
เรารีเจนแล้วก็เลยเจอเจอหนักๆแต่ <laughs>
มันไอ้นี้ยังเบากว่าเจ๊เจอคุกหนักมาก
เอาเหรอ
เล่นคุก
ภาพและเสียงเป็นไงโอเคไหมเนี่ย
แต่นี้ยังพอไอ้นั้นหน่อย
ไม่หิว ผมเพื่อหา stream เจ้อยู่ก็เลยขี้เกียจหา
มันเข้าเข้าออกออกใช่ไหมล่ะ
มันเล่นในโน่นพอดี
อ้าว
ไม่เจอเลย
สามคนเหรอ เอ้า
ไม่เป็นไร
หึ
เราเก่ง
มาเป็นทีมหมดเลย
<laughs> เราเก่งมาก เราหามากมากกว่า อ่ะเสียงก็เหมือนเดิมไม่ได้ยินอะไรเหมือนเดิมเหรอเนี่ย
Call of Duty ทำใจ
อืม
We can land here. There might be some good supplies this way.
ทุกๆการอัปเดต ไม่มีปัญหาทุกที
มันอัปเดตแล้วเหรอ <laughs> อัปเดตอะไรอ่ะ
เรื่องก็เรื่อง ก็อัปเดตล่าสุดยังไงก็ตั้งแต่ล่าสุดเนี่ยเสียงเครื่องบินไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่หมายถึงว่าอัปเดตล่าสุดนี่
อัปเดตล่าสุดของล่าสุด
ทุกครั้งที่มันอัปเดตอ่ะจะมีปัญหาทุกที
Calling
ขวามือนะ
Calling Card เปลี่ยนเปลี่ยนได้ยังเนี่ย
ขวามือ
ขวา
เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
อะไรขวา
Calling Card นี่
ได้ไม่ใช่เหรอ
เห็น
ไม่มี
ได้
ไม่ได้
ผลนี่ calling card อืม
เอา แน่ใจอ่ะ Calling Card เปลี่ยน
calling card ไม่มี
เจ๊ก็
ไม่ได้อ่ะ
ผลอะไรนี่
เปลี่ยนอีกจะออกจะบ่อย
เฮ้ยลงไปแล้วสาม
ไม่เปลี่ยนไม่ได้
ฮะ
ตัว
<laughs> เซอร์ไพรส์วะเซอร์ไพรส์ปีใหม่อีกแล้วเหรอ <laughs> ลงไปวะ
เอ้าไปไหนกันนะ จริงเหรอพี่ต่อ
เออ ไม่เห็นจริงๆนะ
โอ้ยจริงเฮ้ยใครอ่ะ ไปไปไปเจ๊เจ๊หนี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 สามเลยเนี่ย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ใครไม่เห็น
เจ๊หนี โอ้ย สุดท้ายเลยใครอ่ะ
<laughs>
อย่าบอกนะไอ้นั้นเหล่า
บ่เป็นจังใดดอกยาย คิดฮอดคิดฮอดเตเบ
ชื่อไอ้นั้นเหล่าอย่าบอกนะ
ยฮะ
ลุงอะไรอะไรของคู่ดูโออ่ะ
ลุง ลุง
อ๋อ
ลุง
ลุงกับหลาน
ลุงอะไรนะพี่ต่อ
ใช่เหรอ
ลุงตีกับหลานเจ๊ก ไม่รู้
<laughs> เป็นไปได้
<laughs>
ผมหนีอะ
เชื่อใจไปแล้วยิงหลายครั้งเหลือเกิน
เขายัง
ไอเราวิ่งมือเปล่าเข้าไปหา
เออ สรุปหนีกันใช่ไหมนั่น
ที่ หนีก่อนหนีก่อนตอนแรกยังไม่หลักรุดแรง
เออ
เน็ตยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ สู้ไม่ไหว
คนสปปลาวฝากสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
มาถึง มาถึง
สบายดีปีใหม่
มาถึงก็เอาแล้ว นะ มาถึงก็เอาแล้ว
อืม <laughs> เข้าอะไรระบบยากไม่พอยังจะมาเจอคนเซอร์ไพรส์บ้านเกิดอีกห่วย <laughs> แลนย่างเดียวแล้ว คนมักแลน
ไปรับไปรับ รถไหม
โอ้ยกระสุนไม่มีเลย
ไม่เป็นไรกำลังวิ่งไป อ๋อเห็นรถแล้ว
ま、うざったい時は外しちまえ。
เห็นรถแล้วใช่ไหมโอเค ผมไปไปบ้านไอ้ดิ่งดีกว่า พี่ต่อรถอยู่ข้างหน้าอันนึง
คนดักนี่ก็ช่างกระไร
เดี๋ยวผมไปบ้านไอ้ดิ่งก่อน
神は必要なものはないが、気に来て。
ผมไม่ขอสู้อะช่วงแรกอะ
<laughs>
เริ่มอะ
ไม่ขอสู้ใช่ไหม
ขอสู้
うざったい時は外しちまえ。
ขอชิวๆก่อน
บ้านถิ่งก็ระวังนะมันอยู่ต้นทาง
บ้านหญิงก็ใช่ว่าปลอดภัยเวลาเขาไปลงเขาก็โดนยิง <laughs> เอาอะไรพี่ต่อ <laughs> โดดลงทำไมนั่น <laughs> โดดลงตอนที่เอรถมันเหิน
มังกรแพ็คครับ
พอดีเลย
The airdrop is coming.
The airdrop is coming.
แล้วแต่สิมาเถอะ
น่าจะเป็นคนรู้จักเก้แหละถ้างั้นมาตั้งไกลลงที่นั่นนั้นน่าจะใช่อ่ะ
เออคงรู้จักเจ้เยอะสินะ
ไม่เห็นเลยนะ จะถึงพื้นอยู่แล้วว่าถึงจะเห็น
เออ ได้หยังกินแลงวะติ
แสดงว่าคนรู้จักเลยอ่ะ
うざったい時は外しちまえ。
กินข้าวผัดรวมมิตรมื้อนี้
ละหรือเปล่าวะ คิระหรือเปล่าวะไม่น่าใช่มั้ง
ไม่เห็นออนนะ
ใช่ไม่น่าใช่อ่ะเพราะว่าเขาไม่ลงตรงนั้น
เห็น เห็นชื่อแฟนเขาออนนะ เห็นชื่อแฟนเขาออนอยู่ดิ
ไม่น่าใช่คิระใครวะเนี่ยน่าจะเป็นลุงลุงหรือเปล่า หลวงคูดูโอ้อะ
ลุงไหนดิ ลุงไหน ลุงไหน ลุงทวัฒน์เหรอ
ลุงตี
ฮะ
ลุงตีอ่ะ
อ๋อลุงตี
ลุงตี ใช่ไหม <laughs>
ไม่ก็ไม่เห็นออนเหมือนกัน
เนาะมันใครอ่ะ
บิ๊กเห็นเหรอ บิ๊กเห็นออนหรือเปล่า แต่เคยเจออยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เคยเจอ
ก็เคยเจอ
เคยเจอลุงอยู่ใช่ไหม
ตรงนั้นมีใช่ไหมไอ้อย่างปิ้นปิ้นละ
พูดมันมีแล้วเหรอพูดมันมีแล้วเหรอ
เต็ม